พบกับพี่ขวัญกดสิวเจียงใหม่ละปูนแหมแล้วนะเจ้า วันนี้มีสิวหินตรงหัวตาแหมแล้ว บ่คิดเลยว่าจะมีคนเป็นเยอะขนาดนี้นะเจ้า สิวหินนี่นะเจ้าถ้าปล่อยไว้ก็ยิ่งใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะเจ้า น้องก็ว่าบ่ฮู้ว่ามีตี้กดตวย ตอนแรกน้องอ่ะคิดว่ามันเป็นติ่งบ่ได้อีเนาะ อ่า แล้วพอมาหันคลิปปี้ละอู้มันเหมือนกันนี่มันเป็นสิวหินนะเจ้า กดออกก็หายนะเจ้า ตรงนี้นะเจ้าบอกเลยว่ากดยากมากๆ ต้องหาแนวหามุมให้ได้นะเจ้า บ่ใจไขก็กดได้นะเจ้า สิวหินต้องมีความชำนาญเนาะ แต่พี่ขวัญกดมาแล้วทุกสิวนะเจ้า อยู่ที่ไหนพี่ขวัญก็กดออกให้ได้นะเจ้า มีความชำนาญบ่ทำให้ลูกค้าผิดหวังแน่นอน แล้วอีกอย่างหนึ่งถ้ามากดกับพี่ขวัญจะบ่ออกซ้ำตีเก่านะเจ้า แต่สามารถออกตีใหม่ได้นะเจ้า